เปิด หก คู่รักเพศเดียวกันสวีทหวานลงตัว เทคแคร์กันดีมาก บอกเลยรักนี้ไม่มีเงื่อนไขไม่ต้องตีกรอบใดๆ แค่คนสองคนอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข เติมเต็มช่วงเวลาดีๆให้กันก็พอแล้วค่ะ คนที่ หก ป้าตือสมบัติเจ้าแม่ organizer มือทอง มีคู่จิ้นหล่อคมอย่างพี่หนวดเข้ามาทำให้หัวใจของป้าตือกระชุ่มกระชวย เวลาอยู่กับพี่หนวดป้าตือก็กลายเป็นคนขี้อ้อนตัวเล็กตัวน้อยขึ้นมาทันที แถมป้าตือยังไปเจอคุณแม่ของพี่หนวดมาแล้ว คุณแม่ก็ไม่ติดหากว่าลูกจะมีแฟนอายุมากกว่า ส่วนสถานะของทั้งสองตอนนี้ดีต่อใจแต่ไกลเกินเอื้อม พี่หนวดคือทวีปหนึ่งบนโลกของป้าตือ เรียกได้ว่าสถานะไม่สำคัญเท่าอยู่ด้วยกันแล้ว happy หรอกค่ะ คนที่ ห้า แพรรี่ไพรวัลย์ จะเรียกว่าบุพเพสันนิวาสก็ได้สำหรับความรักกับหนุ่มหล่อรุ่นน้อง ฟอร์ดปกรณ์ศักดิ์ เพราะแพรรี่ตั้งใจจะติดตาม ไอ จี ผู้ชายคนหนึ่งแต่กลับได้ ไอ จี ผิดคนเป็นของน้องฟอร์ด หลังจาก follow แล้วก็ ดี เอ็ม พูดคุยและคบหากันผ่านทางออนไลน์ ซึ่งฟอร์ดก็ประทับใจที่อีกฝ่ายทำให้ยิ้มได้และมีความสุข ทั้งคู่ย้ำว่ารักครั้งนี้จริงใจไม่ใช่คอนเทนต์ แม้จะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างแต่เมื่ออยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นคู่ที่เคมีลงตัวน่ารักมากๆคู่หนึ่งเลยล่ะค่ะ คนที่ สี่ เอม วิทวัส happy in love กับหวานใจเอื้อมาอย่างยาวนาน สิบสาม ปี เจอกันเพราะเป็นปอมปอมเชียร์ลีดเดอร์แล้วรับงานอีเวนต์ตรงกัน แต่ตอนนั้นไม่ได้ชอบเขาชอบเพื่อนเขา เพราะเขาไม่ใช่สเปค แต่กลับกลายมาเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจที่สุด คอย support ในทุกเรื่อง เป็นมากกว่าแฟน แต่เหมือนซูเปอร์แมนพิทักษ์หัวใจ ยิ่งนานวันก็ยิ่งคลั่งรักและผูกพันกันมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่หวือหวาแต่จะคอยดูแลกันไปในทุกวันค่ะ คนที่ สาม วูดดี้ วุฒิธรครองรักกับโอ๊ตอัครพลเข้าสู่ปีที่ สิบหก แล้ว ย้อนกลับไปในยุคนั้นความรักของทั้งสองก็สร้างความฮือฮาไม่น้อย แต่วูดดี้และโอ๊ตก็ได้พิสูจน์ให้ประจักษ์ว่ารักแท้ไม่มีกำแพงใดๆมาขวางกั้น ปัจจุบันทั้งสองใช้ชีวิตอย่างราบรื่นลงตัว โดยโอ๊คนั้นก็ยอมออกจากงานแบงก์ชาติที่ต้องประจำการอยู่ต่างประเทศ เพื่อจะได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเคียงข้างวูดดี้ทำธุรกิจด้วยกันคอยเป็นที่ปรึกษาให้กันในทุกเรื่องค่ะ คนที่สอง ลูกกอล์ฟคณาธิป ติวเตอร์สุดชิค ย้ายไปอยู่ประเทศอังกฤษได้ไม่นาน ก็โบกมือลาสถานะโสดขึ้นแท่นแม่บ้าน ยู เค แบบเต็มตัว เพราะควงแขนแฟนหนุ่มสุดหล่อตาน้ำข้าวพอลไปจดทะเบียนสมรสกันเป็นที่เรียบร้อย เป็นคู่รักที่คอยเสริมสร้างพลังงานดีๆให้แก่กัน มีหนุ่มข้างกายเป็นเจ้าของภาษาแบบ original อย่างนี้ เห็นทีอยากจะเข้าคอร์สเรียนภาษาอังกฤษขึ้นมาเลย เพื่อจะได้ go inter มีรักต่างแดนบ้างค่ะ คนที่หนึ่ง เบลนันทิตา นักร้องสาวข้ามเพศ แต่งงานกับสามีหนุ่มนักธุรกิจลูกครึ่งอเมริกันญี่ปุ่น สตีเวนฮิโรชิ โดยพบรักจากการที่ฝ่ายชายเป็นแฟนคลับของเบล และในที่สุดทั้งคู่ก็จูงมือเข้าสู่พิธีวิวาห์และจดทะเบียนสมรสกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนที่เบลจะออกมาประกาศลดสถานะสามีภรรยา แต่ได้ไม่นานเพราะฝ่ายชายทนความคิดถึงไม่ไหว กลับมาง้อขอคืนดีและขอโอกาสจากเบลอีกครั้ง พร้อมทำพิธีบายศรีสู่ขวัญกลับมารักกันอีกรอบ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันจริงๆค่ะ